มังเดร้านโปรดของบิวถ้าเกิดใครอยากเริ่มกินนะต้องร้านนี้
คือเป็นเหมือนเมนูร้านอาหารปกติเลย
เหมือนกินไก่อะ เหมือนกินนักเก็ตมาก
เรียกว่าแทนกันได้
อิ่มแบบสุขภาพดีไม่ได้อิ่มอืดอะสวัสดีค่ะทุกคน
บิวลาผมนะคะ
บิว Bew Varaporn นะคะ วันนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวบิวจะพามากินมังเดย์แล้วแต่ว่าวันนี้จริงๆไม่ใช่วันจันทร์นะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเรามาทำงานแถวนี้พอดีก็เลยอยากทำมังเดย์เพราะว่าร้านโปรดของบิวอยู่ที่นี่เป็นร้านโปรดเลยนะร้านเนี้ยเป็นร้านประจำของบิวแต่แปลกมากที่บิวไม่เคยมาไม่เคยอัดเลยเพราะว่าจริงๆมันอยู่ไกลบ้าน สาขาเขาอะอยู่แบบพารากอนบ้างแหละหรือว่าอยู่แถวเขาเรียกว่าอะไรหลังสวนเบญจกิติปะ
เออ
หลังสวนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยน่ามากินบ่อยแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้บิวจะไปทำงานที่ เอ็มควอเทีย ซึ่งร้านเนี้ยอยู่ตรงข้ามกับ เอ็มควอเทีย ทุกคนเราก็เลยจะแบบเฮ้ย มากินกันค่ะวันนี้ค่ะมังเดย์ EP นี้ มังเดย์ร้านโปรดของบิวก็คือร้านเนี้ยทุกคนเขาใช้วัตถุดิบที่แบบว่าส่วนใหญ่อะเป็นวัตถุดิบที่ import เข้ามาเพราะเรารู้สึกว่าเรากินแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ถ้าเป็นรสชาติเนี้ยเรากินเราทำเองไม่ได้อะส่วนใหญ่เขาเป็นแนวฟิวชั่นเป็นแนวฝรั่งเป็นแนวแบบแฮมเบอร์เกอร์สปาเกตตี้มีของหวานด้วยบิวเชื่อว่าถ้าเกิดใครอยากเริ่มกินนะต้องร้านนี้
มังกับวีแกนไม่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามังยังมีไข่
ใช่
ถ้าวีแกนจะไม่มีนมและไข่
ใช่ ถูก
คือตอนแรกวีแกนเราคิดว่าอุ้ยสลัดผักเขียวๆกินกับมะเขือเทศเขียวๆแล้วใส่ซอสกินแค่นั้น แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยคือเป็นเหมือนเมนูร้านอาหารปกติเลย
ใช่เพื่อนๆส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าแบบ ทำไมอาหารเจอาหารมังเนี่ยราคาสูงบิวจะบอกให้นะว่าเพราะว่าวัตถุดิบและวิธีการทำทุกคนมันยากจริงๆเพราะว่าบิวทำก็ราคาสูงเหมือนกัน
อืมใช่เพราะว่า จริงเหมือนกับแบบ เบคอนอย่างเงี้ย ก็ต้องเบคอนที่เอาเต้าหู้มาทำเป็นแผ่นให้หน้าตาคล้ายเบคอนและรสชาติคล้ายกันมากที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
มันต้องทำแต่ละส่วนประกอบให้มันมาแทนกันได้
จริงยาก ใช่อ่ะพูดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราขอไปทำงานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินร้านวีแกนร้านโบของบิวค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้จอดรถไว้ที่ เอ็มควอเทีย นะคะเดี๋ยวเราเดินทะลุเอ็มโพเรียมแล้วก็เดินไปข้างหลังได้มาอยู่หลังสวนทุกคนโอ้สวยมากเลย ดึกดุยดึกดุย นี่นะคะทุกคนอยู่ตรง Emporium Suite นะคะตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ ก็คือเป็นสวนเบญ แล้วเราก็เดินทะลุไปข้างหลังนี้ เอาง่ายๆทุกคนลง BTS แล้วลงตรง Emporium แล้วก็เดินเข้าห้างแล้วก็ทะลุออกข้างๆห้างอ่ะทุกคนข้างๆห้างที่เป็นสวนอ่ะแล้วก็เดินตรงมาเลยหรือเพื่อนๆจะเดินทะลุสวนก็ได้จะถึงแล้วนี่ จริงๆจอดรถได้หน้าร้านประมาณคันสองคันนะ
ถ้าเกิดว่ามาที่ร้านเนี้ยเขาจะให้เข้าไปจอดในนี้
ใช่ค่ะ
ได้ประมาณคันสองคัน
อ่ะใช่เลย มีเมนูใหม่นะคะทุกคนเป็นลาซานญ่านะคะว้าวเห็นไหม มีแบบจีนจีนมาแล้วด้วยนิดนึง แล้วก็มีแบบเป็นแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพวกเนี้ยคือหน้าตาที่เราคิดว่าวีแกนมันจะเป็นประมาณนี้ แต่มันไม่ได้มีแค่นี้มันมีอย่างนี้ด้วยเห็นไหม
ใช่ ใช่
ด้วยเห็นไหม
เบอร์เกอร์เนี่ยเด็ดมากอันนี้เด็ดมาก
เนี่ยพวกนี้มันก็จะเป็นเห็ดหมดเลย
ใช่เป็นเห็ดอันนี้เด็ดมาก นี่ทุกคนถ้าเกิดใครอยากกินพิซซ่านะนี่มีพิซซ่าอร่อยอันนี้อร่อยเลย แล้วก็มีเป็นพิซซ่าแบบนี้อร่อยมากเคยกินแล้วอร่อยมากอันนี้อร่อยนักเก็ตเห็ด
นี่ก็มีขนม
นี่ดูขนมก่อน ขนมก็คือเป็นวีแกนหมดเลยนะไม่มีนมไม่มีไข่
นี่ไงเจ
เนี่ยเห็นไหม
เห็นปะไม่รู้ว่าทำไงเนาะ
เจ ไม่มีนมไม่มีไข่
A few moments later.
อันนี้เป็นเมนูโปรดเป็นเพสโต้นะคะทุกคนเป็นเพสโต้ที่แบบว่าเป็นวีแกน คือเขาจะใส่แบบพวกเห็ดอะไรเงี้ยลงไปด้วยแล้วก็แบบเป็นชีสที่เป็นวีแกนอ่ะ อันเนี้ยที่เห็นเนี่ยเป็นเห็ดนะทุกคน หอมมันมาก หอมโหระพาแล้วก็แบบ เส้นมันหนึบหนับหนึบหนับแล้วเห็ดแบบมันหนึบหนับหนึบหนับแบบหอมมันอร่อยรสชาติจะออกเค็มๆบิวเคี้ยวโดนตรงเห็ดกับชีสคือแบบอร่อยมากมันพอดีกันนะมันแบบมันกลมกล่อมแล้วมันแบบชีสกับเห็ดคือเข้ากันมากต่อไป อันนี้ เหมือนเป็นแบบดอกกระหล่ำแล้วก็เอาไปทอดแล้วก็ราดซอสอ่ะ หอมเลย อร่อย มันหอมอ่ะมันหอมดอกกระหล่ำอ่ะ แล้วมันกรอบๆแป้งแล้วก็แบบเปรี้ยวหวานซอสอ่ะ หอมงาด้วยหอมงาเบาๆเรากินกับซอสที่เขาให้มา
คือรสชาติมันเหมือนปีกไก่
เหมือนเลยเหมือนเลยกลิ่นแบบเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่ไหม อืม
รสชาติมันจะแบบ เปรี้ยวนำเปรี้ยวมันกรอบหอม เด็ดมากอันนี้ต้องสั่งมาอันนี้ต้องสั่งอันนี้เลย ในฐานะที่คุณเคยกินแบบพวก คุณกินวิงแซบเป็นปกติอยู่แล้วคุณอยากรู้ว่าแบบอันเนี้ยทดแทนกันได้ไหม เป็นไงเป็นไงเป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติมันแบบกลมกล่อมนะ
ดีเลย
มันหอมอ่ะมันหอมดอกกะหล่ำอ่ะ
อืม มันหอมดอกกระหล่ำ แล้วข้างในมันก็ชุ่มๆ
ใช่
ข้างนอกมันกรอบๆแล้วก็
ใช่
มีซอสมาคลุกเคล้าทำให้มันไม่เลี่ยน
เพสโต้เพสโต้ กินกับเห็ดด้วยอันนี้คือเด็ดมาก
คือ ส่วนตัวพี่นินชอบกินเพสโต้อยู่แล้ว แต่อันนี้มันเป็นเส้นฟูซิลลี่ซึ่ง
อ่ะ
คือเส้นฟูซิลลี่มันจะต้องเป็น
เป็นเกลียวเกลียว
เกลียวๆแล้วก็ยาวประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ย
แต่ว่าอันนี้มันแบบ
อันนี้ต้อง เนี่ยเป็นเศษลองชิมรสชาติ
ให้อภัยเขาหน่อย รสชาติดีเลย
แต่รสชาติดี
รสชาติดีมาก
แต่ครั้งที่แล้วอ่ะกินอันเนี้ยที่พารากอนอ่ะมันมาเป็นเส้น
อ๋ออันนี้
แต่อันเนี้ยมันเละอ่ะ
อาจจะแบบต้มนานไปหน่อย อันนี้เป็นนักเก็ตเห็ดนะ เดี๋ยวเราจะผ่าข้างในให้ดู เนี่ยทุกคนมันจะเป็นเห็ดที่แบบ คือเห็ดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าเป็นเห็ดแบบเห็ดที่ใหญ่มาก เหมือนกินไก่อ่ะ เหมือนกินนักเก็ตมาก กินไปมันจะเหมือนไก่มากอ่ะ เหมือนปะ
อืม
เหมือนไก่เลยอ่ะ
คือ
เหมือนไก่ไหม
เรียกว่าแทนกันได้
เออแทนกันได้เลยอันนี้ใครอยากกินใครเป็นวีแกนแล้วอยากกินนักเก็ตนะเมนูนี้คือแบบแทนกันได้เลยอ่ะ อร่อย อ่ะเดี๋ยวเรามากินพิซซ่าเมนูสุดท้ายที่เราสั่ง เดี๋ยวเราจะมาชิมพิซซ่าแบบว่ายังไม่ต้องใส่ซอส ก็จะมีชีสมีไส้กรอกที่แบบเป็นไส้กรอกวีแกน
ไส้กรอกวีแกน แล้วก็เห็ด
ใช่ปะ อร่อย
เหรอ
เป็นแป้งโรตีไส้กรอกคือแบบเหมือนไส้กรอกจริงมาก น่าถามว่าหนึ่งจานนี้จะให้เลยนะ ดูให้เพสโต้อร่อยแต่ว่าแค่วันนี้เส้นมันไม่ perfect เท่านั้นเองพี่นินให้อะไร
พี่เน้นให้
ดอกกะหล่ำเพราะอะไร
ดอกกระหล่ำ เพราะว่าดอกกระหล่ำเนี่ยมันทอดใหม่ๆแล้วมันกรอบแล้วข้างในมันชุ่มๆมันแบบ
อืม อืม
แล้ว texture มันได้อร่อย
อืม ชิมให้ดูอีกรอบหนึ่ง ทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่สั่งของหวานนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไดเอทอยู่นะคะเดี๋ยวเราตอนนี้เรามาเช็คบิลกันว่ามื้อนี้เนี่ยค่าเสียหายเท่าไหร่ ในมุมของคนที่ กินแบบปกติอะกินเนื้อสัตว์ปกติรู้สึกไงคะ
ก็ถ้ากินอย่างเงี้ยไม่อึดอัดเพราะว่ามันเป็นอาหารที่มีรสชาติเหมือนอาหารปกติเพียงแต่ว่าจากพวกเนื้อสัตว์มันเปลี่ยนเป็นเห็ด
อ่า ฮะ โอเคเท่าไหร่คะ
830 บาท
830 บาทจ้านั่นแหละทุกคนจะบอกว่าคือถ้าแบบ ประเทศเปิดอะหรือว่าอะไรเงี้ยฝรั่งจะเยอะมากเลยร้านนี้แล้วก็แบบคนจีนเยอะ ก็คือมากินเพราะว่าร้านเนี้ยบิวกินมาแบบ4 ปีแล้วอะโอ้มีที่จริงๆอะร้านแรกของเขาเลยนะที่บิวเคยกินอะคือ Mercury View เว้ยทุกคนมันเป็นแบบเป็น shop แต่ว่าขายแต่ขนมแต่ว่าร้านนี้ไม่มีนมไม่มีไข่เลยทุกคนก็คือเป็นเจอะเป็นวีแกนเป็นเจที่เป็นฟิวชั่นอะ ก็ถ้าใครมาก็มากินได้นะทุกคนอิ่มแล้วแบบคือรู้สึกว่าตอนนี้อิ่มแบบสบายอะอิ่มแบบสุขภาพดีไม่ได้อิ่มอืดอะ
ใช่ใช่ใช่มันจะแบบ
ไม่อิ่มแบบอืดแบบอืดแบบเหมือนกินแบบ
มันจะไม่เลี่ยน
ของทอดอะมันไม่เลี่ยน
มันจะไม่เลี่ยนมันจะไม่เลี่ยน
มันรู้สึกอิ่มแบบเบาๆ
อืม
ก็เดี๋ยว EP หน้าถ้าพี่ธนินได้ถ่ายด้วยจะบอกเราว่าแบบว่า
เพราะว่า
สำหรับคนที่แบบว่าปรับตัวมากินวีแกนด้วยกันเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าพี่เนี่ยสายเนื้อทุกอย่างเรามาดูกันว่าปรับตัวช่วงแรกเป็นไงแต่ว่าถามว่าตอนนี้ยังกินอยู่ไหมก็กินอยู่นะเนื้อสัตว์ต่างๆก็กินนะ
เออ อืม ก็กินแต่ว่าอย่างวันที่บิวจะกิน วีแกนอย่างเงี้ย เราก็
ก็กินด้วยได้
กินด้วยได้ ร้านต่อไปเนี่ยคือเราคิดกันออกวันนี้แหละว่าเราร้าน EP หน้าเราจะไปถ่ายร้านนี้แล้วแบบ
ใช่
จะบอกว่าแซ่บๆนัวๆคักๆเลย
โอเค
บอกเลย
บ๊ายบายเจอกันบ๊าย
บาย